LISA บอกว่าไม่มี top spender นะครับ อันนี้เป็นความตั้งใจของ LISA แล้วก็ นะครับแล้วก็ยังต้องเซ็น สดๆด้วย ไม่ใช่เซ็นก่อน แสดงความจริงใจกับแฟน BLINK ทุกคนนะครับ
สวัสดีค่ะ จะใหญ่จะเต็มนะคะสำหรับงานเดนทิสเต้ที่ครั้งนี้นะความน่ารักของ LISA ไม่เพียงแค่ฟุ้งกระจายทั่วรอยัลพารากอนฮอลล์เท่านั้น แต่ความน่ารักของ LISA ยังกระจายทั่วประเทศไทยอีกด้วย บลิงต่างมาต้อนรับศิลปินในดวงใจกันอย่างคับคั่งนะคะ กับงาน เดนทิสเต้ Present Confidence Smile with LISA บรรยากาศในงานเต็มไปด้วยความคึกคักของบลิงที่เดินทางมาให้กำลังใจ LISA เป็นจำนวนมาก LISA สวยงามมากๆนะคะ เธอมาในชุดเสื้อสีครีมแขนยาว เข้าคู่กับกระโปรงสั้นสีเดียวกัน วันนี้ LISA ทำผมหน้าม้ายาว ซึ่งเป็น signature ของเธอ LISA ในลุคผมดำสวยมากๆ ผมของ LISA ทำให้ใบหน้าของ LISA ดูโดดเด่นเพิ่มขึ้นไปอีก เธอสวัสดีทักทายแฟนๆ เธอแสดงการทักทายแบบไทยด้วยการไหว้ และ LISA ไหว้ได้สวยจริงๆนะคะ นอกจากนี้สิ่งที่บลิงต่างประทับใจ นั่นคือ LISA เธอไม่ต้องการให้มี top spender และสายที่งานต้องเป็นการเซ็นสดเท่านั้น เรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่ได้ใจบลิงแบบสุดๆ แฟนๆ ต่างชื่นชม LISA ถึงความน่ารักแสนดีขนาดนี้ของเธอ นอกจากนี้ชาวเน็ตยังชื่นชมแบรนด์เดนทิสเต้ด้วยนะคะ ที่จัดงานในครั้งนี้ได้อย่างโปร่งใสจริงใจให้กับแฟนๆ และผู้โชคดีที่ได้ใกล้ชิดกับ LISA เรียกได้ว่าแต้มบุญสูงมากๆ พวกเขาได้เห็น LISA แบบใกล้ชิด โดยที่ LISA เนี่ยได้เซ็นลายเซ็นให้แบบสดๆกันเลยทีเดียว บลิงมากมายต่างชื่นชมในความน่ารักและเป็นกันเองของ LISA มากๆ ในขณะที่เธอเซ็นลายเซ็นให้บลิงก็มีการล้อเล่นกับแฟนๆ อยู่ตลอดเวลา LISA น่ารักและเป็นธรรมชาติอย่างที่สุด เมื่อเธอได้พบกับบลิงในงานนี้ LISA ได้รับของรางวัลสุดพิเศษจากเดนทิสเต้ด้วยนะคะเพื่อนๆ เป็นยาสีฟันผสมเพชร หนึ่งจุดสอง กะรัตซึ่งเรียกได้ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดของเดนทิสเต้ และ LISA เนี่ยก็ดูจะตื่นเต้นมากๆนะคะ เมื่อรู้ว่าของขวัญที่เดนทิสเต้มอบให้เป็นยาสีฟันผสมเพชร เธอกล่าวด้วยน้ำเสียงสุดน่ารักว่าไม่กล้าใช้เลย และสำหรับยาสีฟันผสมเพชรเป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดของเดนทิสเต้ซึ่งมีการทำขึ้นครั้งแรก สรรพคุณของเพชรช่วยขัดฟันให้ขาววาวเป็นประกาย ซึ่งจะมีวางจำหน่ายหลอดละ หนึ่งพัน เหรียญนะคะเพื่อนๆ นอกจากนี้สิ่งที่ทำให้บลิงปลื้มปริ่มน้ำตาคลอ นั่นคือคำพูดสุดประทับใจที่ LISA พูดถึงความรู้สึกเวลาที่กลับมาเมืองไทย LISA กล่าวว่าเธอรู้สึกเหมือนได้กลับบ้าน ทุกครั้งที่กลับไทย พี่ๆบลิงจะให้การต้อนรับที่อบอุ่นมากๆ รู้สึกเหมือนได้กลับบ้าน รู้สึกสบายใจหายเหนื่อย ซึ่งพอบลิงได้ยินเนี่ยก็ต่างปลื้มปริ่มและภาคภูมิใจในตัว LISA มากๆ และแอดมินก็มาอัปเดตข่าวสารให้เพื่อนๆฟังนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ใจมากเลยค่ะคือเหมือนเราได้กลับบ้านจริงๆ คือทุกๆครั้งที่หนูกลับไทยเนี่ยพี่ๆบลิงก็คือจะให้การต้อนรับที่แบบอบอุ่นมากๆ มันก็เลยรู้สึกเหมือนเออเราได้ กลับบ้านอะเรารู้สึกสบายใจ หายเหนื่อย
หายเหนื่อย
ใช่หายเหนื่อยจริงๆ
ชอบคำนี้มาก